เป็นหน้าใคร
หน้าพี่ <laughs> ไม่มา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ่าตอนนี้อยู่ใต้สะพานพระรามแปดนะคะ เป็นพิธีนะสงกรานต์ตามประเพณีนะคะ อันนี้ชุดดูไม่เข้ากับงานนิดนึงเนาะเพิ่งมาจากทำเนียบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราต้องเริ่มจากการเอ่อรดน้ำพระก่อนเนาะรดน้ำพระก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งน้ำเออเราก็ไปรดน้ำผู้ใหญ่กัน
ไปไป
หลานก็อย่าเพิ่งไปไหนนะ
นะคะ
ไปเลยไปกันเลยไป
คะ เพราะว่าลูกหลานตอนนี้
ทุกคนจำได้ไหมแม่ที่คิดถึง
เดินก้มหลังมาโต๊ะแรกจนถึงโต๊ะสุดท้าย
แอดเล็กเองแอดเล็กเอง
ตอนนี้ ยืนหลังตรงไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ามามามา มารดน้ำสงกรานต์กันแล้ว อาจารย์นะ
ลูก
เป็นไงบ้างอะผอมลงผอมลงอะลูก เท่าเดิมเหรอ
เอาลูกด้วย
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ได้นะได้ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ คิดถึงแม่ไหม
ค่ะ ค่ะวันนี้เรามารดน้ำ หลวงพ่อแซกคำที่พระรามแปด
วันนี้ได้รับพรจากคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตา จนทุกคนหลังแอ่นกันแล้วตอนนี้นะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ประคองดีๆนะถ้าหล่นนะ
เดินเร็วๆ นี่ทางเขาอยู่ไหนทางนี้ใช่ไหมคะบรรยากาศน่ารักน่ารักใต้สะพานพระรามแปดนะคะอันนี้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เนาะจากชุมชนสะพานไม้บ้านปูนนะคะ ก็มารวมตัวกันตรงนี้ ขอบคุณนะคะ พี่ได้เริ่มตรงไหนตรงนี้นะ โอเค
เขาเป็นไงไปเนี่ย
ค่ะโอ้พี่ต้องเป็นแนวตั้งจะแนวนอนไม่ได้
อ๋อหยุดแล้ว
อ่าต้องตั้ง ค่ะยังเลยไปไป
สวัสดีพอหนูเพิ่งมาถึงเหมือนกันสวัสดีค่ะ เออพี่อุ่นศรีเข้าไปนู่น
ไปที่ไหน
ขอขอหนึ่ง
เราก็โฉบดูเฉยก็ไม่ไป มันไม่เคยสนใจ
นะครับหลังจากที่นะครับรดน้ำขอพรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะร่วมกันตั้งขบวนนะครับอัญเชิญนะครับพระ แทรกคำจำลองนะครับ
ฝ่ายสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ไปยัง สำนักงานเขตบางพลัดนะครับวันนี้เรามีกองยาวด้วยนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่รดน้ำขอพรเสร็จเรียบร้อยอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเรามาตั้งขบวนนะครับและ
จะเริ่มรดแล้วนะคะรดน้ำผู้สูงอายุ
ส่ง นะครับอัญเชิญพระแทรกคำนะครับไปที่สำนักงานเขตบางพลัดร่วมกันก่อนนะครับ
ประกอบค่ะชุมชนเจ้าพระยาสยาม
นะครับวันนี้ก็ ถือว่าอากาศไม่ร้อนนะครับผมอยู่ใต้สะพานพระรามแปดของเรานะครับอากาศไม่ร้อน
น้ำผู้สูงอายุ
นะ
อากาศกำลังดีสบายๆนะคะไม่ร้อนมาก
กำลังดี ถึงจะมีค่าฝุ่นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ตอนนี้ยังได้อยู่เพราะเรารมโกรกอยู่นะครับ เมื่อวานฝนตกผมยิ่งกังวลว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับเมื่อวานอยู่ดีๆกรุงเทพของเราฝนตกนะครับแต่นะฮะเป็นวันดีนะครับฝนไม่ตกนะครับเราถึงได้จัดกิจกรรมได้อย่างรุ่ร่วงนะครับผมและนะฮะท่านที่รดน้ำขอพรเสร็จเรียบร้อยนะครับอีกสักครู่นะครับเราจะตั้งขบวนนะครับและอัญเชิญพระแทร่คำไปยังสำนักงานเขตบางพลัดนะครับซึ่งในเวลาบ่ายสองโมงนะครับเราจะมีการแห่พระแทร่คำนะครับอัญเชิญนะครับไปยังสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อให้ ประชาชนทั่วไปได้กราบสักการะนะครับและขอพรพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับเรียกได้ว่านะวันนี้ อิ่มเอมเติมบุญตั้งแต่เช้านะครับจนถึงตอนนี้เลยนะครับ
เทพกร
ครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ
อันนี้พี่แบนพี่แบนบ้านมั่นคงฟ้าใหม
ท่านประธานชุมช่นนะครับหรือตัวแทนชุมชนนะครับที่จะรับของจากท่าน
เห็นไอ้นาไหมไอ้นายนาเห็นบ้างไหม
หนูเพิ่งมาค่ะหนูเพิ่งมา
สก ท่านสสพงษ์พันธ์นะครับให้ไปรับของได้ที่บริเวณด้านหลังเวทีนะครับตอนนี้นะครับผมท่านประธานชุมชนหรือตัวแทนชุมชนนะครับ
ใส่คนนี้ต้องขันใหญ่หน่อยนะคะ
คนนี้สลับขันค่ะ เอาอะไร
ประธานประธานเติมสุขค่ะ
ตอนนี้แถวนะครับของการส่งน้ำพระแท้คำนะครับ นะฮะไม่ไม่หนาแน่นแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งน้ำพระแท้คำนะครับเรียนเชิญนะครับ
ท่านหัวหน้าฝ่ายการศึกษานะคะตอนนี้ท่านหัวหน้าฝ่ายการศึกษาอยู่ตรงไหนคะ
ของเจ้าคูดของเจ้าคูด
ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะไปกราบสักการะนะครับ พระแท้คำองค์จริงนะครับที่ประดิษฐานณพระอุโบสถวัดคฤหบดีนะครับถ้าท่านสะดวกนะครับสามารถเดินลัดเลาะชุมชนบ้านปูนไปได้เลยนะครับไม่ร้อนครับผมนะฮะไม่ร้อนแป๊บเดียวครับไม่ถึงกิโลนะครับผมสามารถเดินทางไปได้เลยเดินไปถึงท่านจะเจอพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์ขาวก่อนนะครับที่เราเรียกติดปากกันว่าเจดีย์ขาวเพราะว่าเป็นเจดีย์นะครับที่จำลองมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะเจอกับพระสังกัจจายพระศิวลีนะครับและพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแท้คำพร้อมทั้งหน้าพระวิหารหลวงครับมีอนุสาวรีย์
น้องแน่คนนี้ต้องเอาขันมาเยอะแหละพี่หน่อย
แม่จามเทวีนะครับอยู่ที่หน้าพระวิหารหลวงเช่นกันนะครับบอกเลยว่าไปที่วัดนี้นะครับครบจบหมดเลยนะครับวันนี้นะครับไปทำบุญกันได้นะครับที่วัดคฤหบดีนะครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ดีอันนี้ดี คนนี้ใครน้องเน่คนนี้ใคร
จำได้แม่จำได้ มีความสุขมากๆเลย ว้าว เอาค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ มานั่งนานแล้วนะ ขอบคุณนะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านก็ทยอยเดินทางกลับนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมทั้ง คณะผู้บริหารนะคะ ได้ ส่งขบวนนะคะอัญเชิญพระพุทธแท้คำหรือหลวงพ่อแท้คำนะคะไปที่สำนักงานเขตบางพลัดก่อนนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตนะคะ ส่งพระพุทธแท้คำนะคะอัญเชิญพระพุทธแท้คำ ไปที่สำนักงานเขตบางพลัดค่ะขอเรียนเชิญนะคะคณะผู้บริหารทุกท่าน
น้องเน่คนนี้ต้องขันนี้ค่ะ
รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
เออนี่ไงบอกบอกเขาว่าป้านางอยู่นี่เลยบอกไปเลยเขาบอกว่า
มีคนก็ถามหาอยู่นะเนี่ย
เออเออ ไม่ค่ะจะไม่ให้ไปไหนต่อใช่ไหมน่ะ เราให้เขามาลดอยู่ ขอบคุณค่ะแต่เดี๋ยวนี้มีภารกิจ แต่ได้มางานนี้ก็ดีใจมาก ขอบคุณค่ะ แล้วโทรหาพี่เหรอ โอ้โห หน้าคันนี้คันนี้คันนี้ คนนี้คนนี้ดอกไม้ชุ่มชุ่มดอกไม้ชุ่มชุ่ม พยายามทำงานเพื่อทุกคนอย่างเต็มที่นะ ไม่ดีนะคะ แน่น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 เลยแน่นแน่นเลยอ่ะ สวัสดีปีใหม่อ้าวดอกไม้เยอะๆ ไม่มีลืมไม่มีลืม สวัสดีปีใหม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้ะแม่สุขภาพแข็งแรงนะ ไม่ยังจ๊ะ ใกล้ละใกล้หมดละใกล้หมดละสวัสดีปีใหม่นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ น้องเนเน่นะคุณยายเนเน่รักกันรักษาประเทศไทยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะยายนะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตตัด
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
การส่งน้ำพระไว้ที่ตัดแถวไว้ที่
สวยทะลุมา
เพียงเท่านี้นะคะเนื่องจากว่าจะอัญเชิญ
จำกันได้
นะคะจะอัญเชิญพระพุทธแท้คำนะคะไปยัง สำนักงานเขตบางพลัดค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีปีใหม่
โดย ขบวนอัญเชิญนะคะก็จะมีขบวนกลองยาวนะคะหลังจากที่ไปที่สำนักงานเขตบางพลัดแล้วก็จะเป็น
สวัสดีปีใหม่นะคะสุขภาพแข็งแรงนะ
ขบวนแห่พระพุทธแท้คำนะคะโดยจะแห่พระพุทธแท้คำผ่านสถานี
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ดับเพลิงบางอ้อนะคะแล้วก็ผ่าน
ขอบคุณ
ศูนย์สาธารณสุขสามสิบเอ็ดนะคะและก็มายัง
สุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีปีใหม่นะ
ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะแล้วก็ วนไปที่ห้างพลาซ่าปิ่นเกล้าแล้วก็กลับไปที่วัดพฤหัสบดีค่ะ
คนนี้ต้องโดนอ่ะคนนี้ต้องโดนคนนี้ต้องขอนิดนึง สวัสดีปีใหม่นะสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ขออนุญาตปิดแถว คุณยายค่ะ
รักกันเสมอ สวัสดีปีใหม่จะเอาบ้างไหมเอาบ้างไหม
ด้านหลังเวทีตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ตายแล้วสีตกสีจากไหนก็ไม่รู้ ดอกไม้ สีตก สีดอกไม้สีดอกไม้
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตนะคะผู้สูงอายุ
สวัสดีปีใหม่นะ
เดินทางไปที่ด้านหลังเวทีนะคะเห็นว่านัดหมายกันไว้นะคะ
บรรยากาศนะครับก็ สรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับในวันผู้สูงอายุนะครับบริเวณใต้สะพานพระรามแปดนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะ
ตอนนี้ขอตัดขบวน ขออนุญาตเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตบางพลัดนะคะช่วย ช่วย ดูแลตรงบริเวณที่สรงน้ำพระนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ายังมี แขกที่มาร่วมงานนะคะมา สรงน้ำพระกันเป็นระยะระยะนะคะจึงไม่สามารถตัดแถวได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ สวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยจำกันได้มีกี่คนอ่ะ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะ นี่ป้าลำดวนอยู่ไหมคะลูก ป้าจ๋า เน่ๆนะคะเน่ๆลูกค่ะ ขอบคุณค่ะป้าสุขภาพแข็งแรงนะสวัสดีปีใหม่นะคะ อะไรนะ แปดสิบห้า ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะภารกิจ โดนอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาวิธีซักเอานะคะ อ่า รถอะไรนะส่งน้ำพระก็แล้วรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็แล้วนะคะตอนนี้ก็ขบวนนะคะรำได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสักหนึ่งทีไหมคะถ้าอยากเห็นเนเน่รำยกมือขึ้นอ่ะกดกดหน่อยกดหัวใจมารัวๆ
แต่ช้าแต่เขาให้เดินมามาถึงศาลาแล้วเขาวางใจลงคุณยายก็คงเห็นแต่ช้าแต่จ้า
ไป ไปรำกัน จ้ะ
โอ้ย ค่ะ ไฮเลมะกรูด ไฮเลมะกรูด ไฮเลลูกสาว เอาวะเอาเหวย ตาลาลา ดำเป็ดดำเป็ดดำเป๋ดำเป็ดเป๋อะดำเป๋ดำเป็ดจ้า
เพลงดำปิ้งปีนี่ไม่น่าใช่นะ นี่ทุกคน จำได้ไหมคณะรำวงเอ้ยคณะอะไรนะกลองคณะกลองนี่คุณครูชัยที่อนุรักษ์เรื่องว่าวไทยไงคะวันนี้เขายกเครื่องมามาดูกลองด้วยมาดูมาดู ไปไหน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 
บรรยากาศใต้พระรามแปด ต้อนไว้ต้อนไว้ ต้อนไว้ต้อนไว้อภัยบ้านเรา
อ่าทุกคนงั้นเดี๋ยว ขอนะคะเดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมที่เหลือก็คงจะแค่แบบสนุกสนานกันแล้วล่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิด Live แต่เพียงเท่านี้นะที่ขอบคุณที่มาดูกันนะคะทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์บ๊ายบาย